สันนะ
เรื่องเปรียบมวยครับ
อ่า คืออยากให้กระจายไปทุกๆค่ายนะครับ
สวัสดีครับมาจากคนครับมาจากคน มาจากคนครับ
ค่ายละบ่เกินสองคนนะครับตอนนี้
สี่วะ มาสี่เนาะ ใส่แน่ครับน้องมวยทั้งไหนนะ
แต่เมื่อวันท่านพ่อจังหวะต้องท่านเป็นเดชา
มวยมวยน้องมวยอยู่ใสครับเนี่ย โอ้ยน้องมวยกินข้าวอีกโอ้ยสั่งแล้วเนาะ สั่งน้ำหนักไว้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สั่งน้ำหนักไว้แล้วกินข้าวบ่ เขียนไว้หรือเปล่าครับเขียนบ่ โอ้สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
พี่น้องครับรับทราบพร้อมกันเด้อ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องต้นนะครับโปรโมเตอร์คุณเดชาเฮาเป็นหลายแล้วบัดนี้
น้องมะเขือครับน้องมะเขือ อาไหมสวัสดีครับผม
หนึ่งส่งผมมาแล้วง่าย
มาเปรียบ สั่งบ่ครับสั่งแล้วบ่
สองค่าโตบอกว่าก็ได้หน่อยเด้อบอกว่า
ครับ
เออ
สั่งแล้วเนาะ
ก็เลยเบื้องต้นเอาเอาข่ายละสองคนสำหรับ
ได้ได้ครูบ่ครับ
คนผู้ฟังทักมากเลยนะครับ
อ๋ออ๋อ ปูปูไหมเขายุ่งชาติอยู่บ่ สุดยอดครับ
รักบุญนะครับเพื่อได้สองคนแล้ว
เนาะ ได้สองคนแล้วกัน คนที่ให้โอ้ไข่ละสามคน แบ่งแบ่งกันไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แบ่งแบ่งกันเอาไข่ละสามคนมา ไข่ได้มาหลายคนแบ่งแบ่งกันไป ไม่ไม่บ่ครับ จักเทือครับพ่อ สองเทือบ่เนี่ยโอ้ สั่งสั่งจักโลแล้ว ครับครับ มีอยู่มีอยู่ครับไม่ไม่มีอยู่ ไม่ไม่ของแท้ บ้านยังดอนจิกบ่ครับดอนจิกดอนจิกพี่บุญ อ๋อ ดีครับสวัสดีครับ ไม่ไม่อยู่บ่ไม่ไม่ว่าทุกคนบ่เนี่ย ไม่ไว้บ่ไม่มื้อนี้บ่ บ้านไหนแน่นี่บ้านไหนแน่ ชาววังแดง
ค่ายยังรออีลีชแนลวะนี่
ฮะ
รออีลีชแนล
ขายร้อยลิตรเนี่ยบ่ เอ้ย เอามาเบิ่งครับมาเบิ่ง มีถูกร้อยหน่อยร้อยไง
เอามานุ่ม
เอ้ย บ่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 ได้บ่ได้ตัว บ่ได้ตัวบ่ได้
มันก็บ่เคยโชค
เออโอ้ย นี่
ผู้หนุ่มบ่ดอกสัน
ไม่ไม่วัดไม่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 
นี่น่ะน่ากลัวของตี น่ากลัวเขาอีกน่ากลัว
บอกที่ได้ยังไม่ได้แค่ยกอีกว่าเอาทุกอย่างเลย
โอ้ยหก หก
นี่นี่นี่ครับ
ใหญ่หกใหญ่หก เบิ่งครูใหญ่หกเบิ่งครู เอ้า ยักเทือเฮายักเทือ แกะกล่องเลยบ่ เอาเอา
ผมทะลุไทย
อ๋อ งูกันบ่จักเทื่อจักเทื่อเนี่ย ถามจักเทื่อ สองบ่จับมือมาล่ะ เออ จับซื่อๆได้คู่กันบ่เนี่ย
ผมแบกเขาครับ
แบกบ่ ได้กันบ่
บ่แล้วครับ
บ่ จับมือซื่อๆบ่
จับมือจับมือเป็นเชี่ยวกัน จับมือเป็นเชี่ยวกันเรื่อย
<laughs> เอาเอาคู่เพชรโทษ เคลียร์คู่นี่บ่
เออ
สถานเมืองเล็กครับไอ้นพเก้าบ่
เออการเมืองเล็ก เก้า ตั้งยี่ห้าจุดห้า ตั้งเช้าช่วงเย็น ถ้าชิงแชมป์ไม่ชั่งน้ำหนักไม่ให้ไม่ไม่ไม่ใช่ชิงแชมป์
อ่า ชิงแชมป์ต้องชั่งน้ำหนัก
แม่นต้องชั่งน้ำหนัก
ไปสร้างอยู่สาย
อันดับแล้ว ยากเราคุยกันแล้วโตแล้ว โตแล้ว
เอาบ่
ต้องหามาก่อน
อาจารย์ครับมาจากคนครับ
ก็ลำเป็นอันดับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นักมวยมาจากคนครับ
สามสี่คนครับสามผู้ชายสามผู้หญิง
ครับ ไปทางไหนครับกินข้าวบ่ <laughs> ตั้งน้ำหนักแล้วไปกินข้าวบ่ มวยคือดูดน้ำสั่งแล้วบ่
ครับ
สั่งได้เท่าไหร่ โอ้ เอาเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งครูดีๆ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครูว่าเบิ่งของนอนดี
บ่องนอนน่ะมันมันนอนอยู่แล้วล่ะว่า บ่องนอนมันนอนแน่นอน นอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนาน
นอนนี่นอนแน่
แม่น
แต่ว่าสินอนยกได้แค่นั้นขี้หรือกูบ่ครับ
แม่นครับมีตัวนั้นแหละครับ โอ้ มีแต่ผู้บ่าวอยู่นี่
นี่ว่ามั่วหญิง
สกสกสกผู้ใดจักเทื่อเนี่ยเนี่ยจักเทื่อเฮา ไม่เคยไม่เคยจักเทื่อ บ่เคยอีก โอ้
ไม่ไม่เลยครับ
ใหม่ๆบ่เคยจักคนแกะกล่องบ่เลยบ่ โอ้ เปิดกามทองเนี่ยเปิดกามทองเนี่ย เปิดกามทองเบิ่งใหม่ๆไปดีบ่ เออ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง เบิ่งโอ้ไม่แท้เนาะ โอ้ ไม่อีหลี เอามาเบิ่ง เบิ่งมวยผู้หญิงแน่บัดจักเทื่อนะจักเทื่อจักเทื่อ จักเทื่อเนี่ย เทื่อหนึ่งนี่ เอานี่ นี่ก็ยืนยืนน้ำเขาบ่เนี่ย
เอาบ่
เอาเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งมวย มวยผู้หญิงบัด
บ่เคยซ้อมกันเอาหรอก
จักเทื่อจักเทื่อ
มันแบกอะไรดิ
แบกเอาไปหนัง
บ่เคย
บ่เคยซ้อมกัน
จักเทื่อคะจักเทื่อ
บ่เคย
บ่เคยโอ้โหโอ้บ่เคยครับบ่เคยตัวนี้ นี่เด้จักเทื่อนี่ บ่เคยบ่เคยจักคน นี่จักเทื่อ บ่เคยเลย มา
เลาะเลาะอีหลีชาแนล
บ้านไหนครับบ้านไหน
เลาะอีหลีชาแนล
ฮะ คำโพคำโพอำเภอหยัง สว่างวีระวงศ์บ่ นี่บ้านหยังบ้านหยัง คือกันบ่นำกันบ้านหยังครับ ฮะ บ้านราชภัฏ ครับ
มสองมสาม
ปหกปหก นี่ปหยังเฮาปหยังปห้าปหกเอาหันหน้าเบิ่งปห้ากับปหก บ่เคยทั้งคู่ตัวนี้
ไม่แล้ว
ไม่ก็ไม่เอา
โรงเรียนบางโรงเรียนสอน
เอาอย่าแต่พิจารณาเบิ่งเด้อครับ ไม่ก็ไม่ คำโพบ่ หูจักบ่ไอ้ ซ่องหยังเนี่ยหูจักอยู่บ่ ซ่องซ่องหยังกำลังไทยหูจักบ่เนี่ย บ่ฮู้บ่
เลาะอีหลีชาแนล
เอานักมวยหญิงนะครับขอเชิญนักมวยหญิงมาก่อนนะครับนักมวยผมอยู่ระบบระเบียบไม่มวยไส้มันหลายแห่งเอามวยหญิงก่อนครับ
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้คู่หรือบ่เนี่ย ยัง
มามวยหญิงครับ
โอ้ได้แล้วบ่
มายืนเลยครับมายืนเลยครับมวยหญิงครับ
ครับบ้านหยังครับ บ้านบ้านหยังครับเนี่ย ป้าเอานี่เด้บ้านหยัง
บางเทื่อจับใส่กันแล้วก็ก็ถือครูพี่น้อง
น้องจอกน้องจอกกับป้าเอา
ต้องให้เบิ่งก่อนเด้อ บ่สูญเสียบ่สูสี
หนุ่มขี่เมา
อันนี้ได้คู่หรือบ่เนี่ย
หาหนุ่มแห่งปี
หนุ่มๆก็ซกอีกโอ้
มวยหญิงมวยหญิงครับมามา
มีแต่หนุ่มพรเทพเนอะ
อ้าวพญากุบลมวยหญิงอยู่ใส่พญากุบลนั่นเอามายืนแม่ เอาตัวมวยหญิงไหนพญาเตี้ยมวยหญิงมายืน พญาเตี้ยพญาเตี้ย